สวยมากแพทริเซียใส่ชุดไทย เพื่อเข้ารับพระราชทานน้ำพระพุทธมนต์อีกหนึ่งว่าที่เจ้าสาวคนสวยคนต่อไปสำหรับนางเอกสาวแพทริเซียกู๊ดที่ควงแฟนหนุ่มไฮโซโน้ตวิเศษ เข้าสู่ประตูวิวาห์ในวันที่ 22 ธันวาคม หลังจากทั้งคู่เพิ่งจัดปาร์ตี้สละโสดไปแล้ว โดยล่าสุดแพทริเซียได้เผยโฉมความสวยกับลุคสุดเลอค่า แพทริเซียสวมใส่ชุดไทยศิวาลัยสีขาวงาช้าง ชมพู จากแบรนด์มนัสเฟิร์สและมนัสกูตู เพื่อเข้าพระราชทานน้ำพระพุทธมนต์และขอประทานพร สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาปรินายโย ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร เมื่อเช้าวันพฤหัสบดีที่ 3 พฤศจิกายนผ่านมา และจากคลิปตัวอย่างที่อินสตาแกรม @officialthailand ได้เผยรูปสวยๆ และคลิปให้ชมกัน ต้องบอกว่าแพทริเซียเป็นเจ้าสาวที่สวยมาก จากท่วงท่าการเดินในชุดไทย ที่ดูสวยสง่าเหลือเกิน ออร่าเจ้าสาวจับจริงๆ ขอขอบคุณภาพแพทริเซียกู๊ดภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ